สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube และชาว Facebook ทุกท่านครับวันนี้ อ่าช่วงเกี่ยวข้าวก็ บ่ได้ลงคลิปครับ เพราะว่าขับเองครับก็เลยบ่มีเวลาลงคลิปครับ เทิงงานก็เร่งครับ มื้อนี้ก็ สิ มาให้ความรู้ครับ อ่าจากการซ่อมเครื่อง พ่นพ่นปุ๋ยครับหรือหว่านข้าวก็ได้ครับ ตัวนี้ของลูกค้า เสื้อสูบแตกครับ เสื้อสูบมันแตกครับเพราะว่าเขาเจ้า พาย หว่านปุ๋ยดีๆครับเขาเลย เลื่อนครับตกคันเทนาครับ เครื่องบ่ทันดับครับ ก็เลยเสื้อสูบมันเจอความร้อนครับมันเลยแตกครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก่อนอื่นผมจะแนะนำว่า อ่าการ ใส่ใส่ถอดประกอบ เป็นยังไงครับ อันนี้ครับก็ลูกสูบครับลูกสูบเก่าครับ ครับ อันนี้ลูกสูบเก่า ครับมันก็ มีการใส่งานมาแล้วครับ ครับบ่เป็นหยังครับแหวนยังดีครับแหวนก็ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็อันนี้เสื้อสูบครับ เสื้อสูบมือสองครับ เพราะว่าตอนนี้เสื้อสูบ มัน บ่มีครับอยู่ร้านก็เลยต้อง เอามือสองให้เขาเจ้าครับลูกค้ากะทางในกะสภาพสวยครับโอเค ใช้งานปกติครับ ครับถอดจากเครื่องเก่านี่ครับ เครื่องนี้ก็ เครื่องบ่เป็นหยังครับแต่ว่า ถังแตกครับ ลูกค้าเลย ถังแตกก็เลยต้องได้ถอดเสื้อสูบใส่ครับแทนใส่ตัวนี้ ครับกันก่อนอื่นก็แนะนำคือเสื้อสูบครับตัวนี้เสื้อสูบอ่า มันมีเสื้อสูบ แล้วก็สิมีลูกปืนอันนี้เขาเอิ้น ลูกปืนปลายก้านครับในการใส่ตัวนี้ครับ ครับ ใส่ตรงนี้ ครับ แล้วก็ ก็มีลูกสูบ ครับลูกสูบแหวน ครับมาเบิ่งการประกอบเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักกับแหวนลูกสูบก่อนครับ อันนี้ ครับ นี่ นี่ อ่า ตรงนี้คือแหวน รอยต่อของแหวนครับ ครับ ครับสองที่มันจะเข้ารูนี่ครับ มันจะมีสองรู นี่รูหนึ่งครับ ตัวนี้ต้องหันมาหา ทางคาบูครับน้ำมันจะสาดเข้ามาตรงนี้ครับ สาดเข้าแล้วมันจะมา เข้ารอยต่อของแหวนนะครับ มันจะเฮ็ดให้แหวนเราบ่ติดครับ มันก็ถ้าสองที่บ่มีแหวนเราจะติดลูกสูบก็จะติดเชื้อครับ ตัวนี้เราก็เอามาสโลมน้ำมันสองที่ครับ เพื่อจะประกอบครับ สโลมออกไปแล้วปุ๊บ ที่สำคัญครับเราต้องใส่กิ๊บฝั่งทางในก่อนครับ ฝั่งด้านในก่อนนี่ครับ ด้านในกิ๊บล็อกเขินครับ เพราะว่า ถ้าเราปิถ้าหาหันมาอีกข้างหนึ่งปุ๊บ เราก็สิใส่สลักตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เราจะสิ ล็อกปิ่นได้ฝั่งนี้ ถ้าเราบ่ใส่ด้านนี้ เวลาเราใส่ลูกสูบไปแล้ว มันสิลำบากตรงนี้ครับ ใส่บ่ได้ครับ ก็ต้องใส่ใส่ก่อนครับจังประกอบ อ่ะเบิ่งกันครับ ขั้นตอนกะ เฮากะ อันนี้คือทาง น้ำมันเขาครับ ไอ ดี เขาเรียก ไอ ดี อันนี้ ใส่เสียครับพี่น้อง บาดนี้แหวนตรงนี้ เฮาเฮาดันเขาเลยครับ ดันเขามาหา ไอ ดี ครับ ครับ นะครับเฮามือบีบสองกันครับสองปึ๊บ มันจะเขาพอดีเลยครับ บีบเขาอีกครับ ครับ นี่ครับเขาก็ ยกหน่อยนึงครับ เขาแล้วครับ พอเขาปุ๊บนี่ครับกิ๊บล็อกตัวนี้มันต้องไปอยู่ต้องไปอยู่ด้านในครับ เพื่อสิ ให้เฮาประกอบง่ายขึ้นครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ใส่ตรงนี้ ใส่เฮาด้านนอก ถ้าเฮาไปใส่ด้านในตรงนี้มันจะติดหม่องนี้ติดหม่องนี้ครับ มันสิใส่ยากครับ ป่านนี้เฮาพอใส่แล้วปุ๊บ ที่สำคัญครับ ครับนี่หันดันมาครับ มันถือขางครับ อันนี้ อันนี้คือลูกปืนขอเวียงครับ ปืนขอเวียงเราต้องท่าสองที่รึบยัดเข้าไปเลยครับ ยัดไปรอเลยครับปั๊บ แล้วเลยครับ อันนี้เราใส่ในเสื้อแล้วปุ๊บ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือสลักครับ ครับ ใส่สองที่ อารมณ์สองที่ครับ อันนี้คือแหวนครับ โอ้โทษที่ครับ อันนี้กิ๊บล็อกครับ เดี๋ยวมึงประกอบครับ นี่โปรเกนครับ มันหาซื้อบ่ได้ครับต้องตัดเอาครับ ครับประกอบเขาไปกินเขาก่อนครับ มันสิเขายากครับปั๊บ ครับ ครับ นี่ครับได้แล้วคือจะสีได้แล้วครับนี่เขาก็ นี่ครับ เราก็เคลียร์สายไว้นะครับ แล้วก็เอาค่อยๆครับค่อยๆ เข้าจังหวะนี้ครับง่ายครับครับ สอดสลักครับ ค่อนจะหน่อยครับค่อนหา ครับเข้าแล้วครับ ลองเอาดันเสาสุดครับ ครับค้างไว้กับโต๊ะครับ ตอนนี้เขากะ ใส่กิ๊บล็อกครับพี่น้อง ครับเขากะ ถึงขั้นตอนใส่กิ๊บล็อกครับ แล้วเขาก็ใส่คีม ใส่จังไดก็ได้ครับว่าแต่ให้มันล็อกอยู่ครับ ครับเขาปึ๊บ หมุนแล้วดันออกครับ ครับ ครับ หมุนแล้วก็ดันเข้าครับ มือดันไว้น้ำครับ ครับเข้าแล้วครับ แค่นี้ก็เข้าแล้วครับ ครับ ตามถนัดครับมามักเข้า เราจะใส่จังไดครับตามถนัดเฮา เอาเข้าจังไดก็ได้ครับว่าแต่มันเข้าได้ พอเข้าปุ๊บเฮาก็ดันครับ ดันลูกสูบลงครับ ครับเอาโยกขึ้นมาครับโยกหา ครับโยกขึ้นมาครับเรียกเข้าครับ ครับ เขาเรียบร้อย บานนี้เขาก็ล็อกน็อตครับมันจะมีน็อต นี่ครับหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมเบอร์อาจจะเป็นเบอร์เบอร์แปดครับสี่ตัว ล็อกไว้เลยครับ เอาก็ใส่ หกเหลี่ยมครับกัน นี่ครับหกเหลี่ยมอาจจะเป็นเบอร์สี่ครับหกเหลี่ยม ถามว่า ขัน ขันแบบใดตึงซ้ำใด ก็คิดว่ามัน ตึงแล้วครับพี่น้องคิดว่ามันแน่นแล้วครับก็ แน่นแห้งหลายก็บ่ดีครับถ้าแน่นแบบแน่นที่สุดครับหด หัวหกเหลี่ยม หัวจับหกเหลี่ยมมันสิขามันสิหวานครับ ที่เหลือไปเลยครับ ครับ เราพยายามขันน็อตตรงข้ามกันก่อนครับ ที่แรก เป็นหยังคือต้องขันตรงข้ามกันครับเพราะว่า มันสิเฮ็ดให้ มันสิบ่เกิดการดิ้นได้ครับถ้าตรงข้ามกันรูน็อตก็จะตรงครับถ้าเราขันอยู่ข้างฝั่งเดียวคือฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งเดียว น็อตมันจะ แน่นมันจะ ทางปีมันจะใส่บ่ได้ครับเพราะเข็มจะเลื่อนครับเราก็ต้องล็อกไว้ตรงข้ามกันก่อนครับแล้วเราจึงล็อต ขันน็อตทุกตัวเข้าก่อน อย่าเพิ่งให้มันแน่นครับขันเข้าก่อนครับ ขันให้มันจับน็อตแล้วทุกตัว ซ่อมเองได้ครับบ่ยากตัวนี้ เพียงแต่ว่าเราเข้าใจครับเข้าใจเฮ็ด ล็อกตัวนี้ครับ ครับ อ่าพอเราขันน็อตเสร็จแม่นบ่ครับ ขั้นแรกอันดับแรกเลย คือ ประกอบเสื้อสูบลูกสูบ เสร็จเรียบร้อยอันดับแรกคือเรา ต้องมาดึงดึงล้านตัวนี้มึงก่อนครับ ดึงล้านตัวนี้ ล้านตัวนี้ เป็นหยังคือต้องดึงดึงเบิ่งว่าลูกสูบมันขึ้นสุดมันต่ำเสื้อสูบบ่ครับ อันอื่นในห้องประกอบครับลองดึงมันก่อนครับถ้า มันต่ำ ต่ำเสื้อเราก็ต้องรื้อ น็อตสี่ตัวคือเก่าครับว่ามันต่ำเพราะสาเหตุหยังครับอันนี้คือ คือ test มันก่อนครับ test ระบบก่อนถ้าโอเคเบิด ทุกสิ่งทุกอย่าง ดึงแล้วมันบ่ต่ำเราจึงประกอบท่อไอเสีย กับคาบูครับ อ่ะลองมันครับ อ่ะ ถ้าการดังลักษณะแนวนี้คือใส่ได้ครับพี่น้อง กะเอาประกอบถ้อยเสีย คาบูน้ำปนครับทีหลัง อ่ะมาประกอบถ้อยเสียเลยครับ ถ้อยเสียมันก็จะมีแผ่นแผ่นรองครับกันร้อน ต้องใส่ก่อนครับ นี่ครับใส่ผิดทางครับปินปินมาผิดทางครับต้องปินทางนี้ครับแล้วเขาก็ต้องใส่ ถ้อยเสีย นี่ครับถ้อยเสีย ใส่ไปเลยครับ เอาอย่างนั้นมาตรงอย่างมันดีครับมาจับน็อตหกเหลี่ยมมากันก็ได้ครับข้างล่างมีน็อตหกเหลี่ยม ขันเข้าที่แน่นครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็นหกเหลี่ยมตัวใหญ่ครับสองตัวอาจจะเป็นเบอร์สิบครับ ตามหลังเลยครับ ตามนี้ได้มาครับ แล้วขึ้นโยด โยกทางให้วางครับอ่ะโอเค พอได้ตัวหนึ่งแล้วครับเอาละตัวที่สอง ตามไป อย่าลืมครับก่อนประกอบทุกครั้งต้องตรวจ ต้องดึงด้านสตาร์ทก่อนครับว่า ลูกสูบมันต่ำ ต่ำเสื้อบ่ครับ ถ้าต่ำเสื้อมันสิได้รื้อ โดยที่เราประกอบยังพันหลายครับต้องลองทุกครั้งครับ ระบบสองจังหวะสิสิบ่ยากครับสี่จังหวะสิยากจักหน่อยครับ คันกะบ่ต้องเอา แบบให้เป็นให้ตายกับเอาแน่นพอถึงมือเฮาพอครับ บ่หลุดจะได้กับหลุดครับ พอคันตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ ล็อกตัวนึงครับ มันมีสองตัวครับนี่ครับล็อกเลยครับ ขันตัวนี้ก่อนครับถอยเสียแล้วข้างล่างยังล็อกทีหลังครับ ครับ <coughs> พอถึงมือแล้วครับ คือเครื่องตัวนี้คาบูมันตกน้ำ เราก็ต้องทำการ ล้างเขาก่อนครับ ล้างโดยวิธีลัด คือ ต้องขัน ไอเสียวครับ ขันกรองไอดี กรองอากาศออกก่อนครับ ครับ ออกแล้วครับ ตัวนี้บ่มีอย่างไรครับเราก็ ขันลูกลอยครับ ลูกเล่งครับออกก่อนครับ พอขันลูกเล่งออกปุ๊บครับ นี่ครับมันจะมี มันจะมีคราบ จะมีคราบครับคราบน้ำครับ ทำการล้างครับ ไม่ต้องฉีดหลายครับฉีดพอประมาณครับ แล้วก็เป่าครับ อ๋ออย่าเป่าหลายครับเป่าหลายมันอยากเสียงอยากไรครับ ตัวนี้ก็ล้างอันนี้เราก็ต้องล้างข้างนอกก่อนครับ ไม่ต้องฉีดหลายครับน้ำมันฉีดพอประมาณครับ แล้วก็เป่าครับ เป่าเสร็จปุ๊บเรา ขันดูครับ ขันก้นมันเบิ่งครับ ว่ามันยังมีน้ำบ่ ครับ หน้าตามันก็เป็นจั่งซี้ครับ น้ำน้ำก็บ่มีครับเราก็เป่าครับ บ่ต้องเป่าหลายครับเป่าพอ ให้มันแห้งครับให้น้ำมัน แค่นี้ครับเสร็จ อันนี้เราก็บ่ประกอบนะครับ ก็ใส่ลูกร้อยครับ เด็กแล้วก็อันนี้ฝาครอบ ฝาครอบน้ำมันครับ ประกอบลงเลยครับ แค่นี้ครับ บ่ต้องล้างหลายครับเพราะว่ามันอาการมันบ่ได้เป็นหยังครับ คืออาการมันแค่ตกน้ำซื่อๆครับตกน้ำเราถอด ออกมาเป่าซื่อๆก็พอครับ แต่ละปัญหา เราน่าจะเฮ็ดบ่คือกันครับ เอาเลยครับ เอาไว้แน่นถึงมือพอครับ พอ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับพอเสร็จเรียบร้อยครับบู เราก็ประกอบ เข็ม ประกอบลูกลอยครับ มันโทษทีครับมันลูกลอยครับลูกเร่งครับลูกเร่งมันจะมี มันจะมี อ่าเขาเรียก นี่ครับมันจะมีหูนี่ครับนี่ครับร่องมันนี่ครับ มัน นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับข้างใน โอ้ บ่น่าจะเห็นครับเออเห็นครับ ที่มันเป็นเดือยน้อยๆนะครับ เขาเรียกว่าตัว ตัวร่องมันครับมันสิเฮ็ดบ่ให้ ลูกเร่งเอ้าดิ้นซ้ายดิ้นขวาได้ครับเพราะว่า มันสิลง ทางลงเขาร่องนี่ครับในร่องนี่ครับมันสิพอดีกันเลยครับพอเฮ็ดมาอ่าครับก็จะลองนะครับ นี่ครับ ต้องต้องให้มันตรงพอดีครับมันอยากสิลงครับ ครับอ่าหมุนจักหน่อยครับหมุนเข้าขยับขยับแล้วก็ลงครับ ปิดฝาเลยครับ ถ้ามันอาจจะบ่ชัดเจนอาจจะบ่เข้าใจก็ขออภัยหลายครับเบิ่งหลายๆรอบเอาครับ แต่จะเฮ็ดเองครับซ่อมเอง มาเบิ่งอันนี้มันจะมีลูกยางครับอยู่ในฝานี่ครับกันน้ำมันออกครับ กันน้ำมันซึม ครับ ขั้นแรกเราก็จะเพิ่งประกอบเบิดครับลองมาทีละอย่างกันครับเราก็ใส่คาบูครับ ใส่คาบู คาบูมันมีอย่างไรครับตัวนี้มันก็แค่ขันน็อต ไขควงแฉกตัวเดียวครับ โอเคโทษทีครับไขควงแบนตัวเดียวหรือว่าน็อตเบอร์ มันเป็นเบอร์สิบเอ็ดครับตัวนี้ เอาใช้กันไขควงแฉกก็ได้ครับ ขันล็อกไว้ ล็อกเอาจังหวะให้มันตรงๆเลยครับ อ่า อ่าพอตรงแล้วครับลองเปิดน้ำมันเบิ่ง มันไหลบ่ครับอึ๊บอ่า ถ้าน้ำมันใส่น้ำโดยปกติน้ำมัน มันจะบ่ล้นออก อ่าครับพี่น้องเดี๋ยว น้ำมันมันจะบ่ไหลออกจากคาบูหรือ จะบ่ท่วมคาบูครับถ้าคาบูดีครับ เราเปิดปุ๊บน้ำมันถ้ามันลงปุ๊บเรากดตัวล่างเลยครับน้ำมันจะออกเลย อ่าครับอ่า เห็นไหมครับ แสดงว่าใส่ได้ครับอ่าโอเคปิดไว้ก่อนครับปุ๊บอ่าเอามาประกอบหัวเทียนครับ อ่าลองสตาร์ทลั่นเบิ่งครับว่าติดบ่ ครับโอเค ครับมันจะเป็น ตัวนี้มันอาจจะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ โอเค น้ำมันมา ไฟมาไฟบ่ไฟบ่ ไฟปกติครับไฟบ่เป็นหยังครับบ่ต้องรื้อมันครับ เอาส่วนที่ เอาส่วนที่มันเสียครับ อ่ะโอเค ประกอบเสร็จแล้ว อ่ะลองดึงครับ ดึงได้โอเค ครับอันแรกต้องเปิดโช้คก่อนครับ อ่า แสดงว่า ติดครับพี่น้อง ติด ติดแล้วครับปิดโช้คครับ เปิดโช้คครับบัดนี้ ปิดโช้คไปแล้วครับมาหาเปิดโช้คมาครับแล้วก็ปิดโช้คไว้ แล้วก็ดึงครับ โอ้น้ำ น้ำน้ำแตกมากเลย แสดงว่าใส่ได้ครับพี่น้องโอเคผ่านเอาเป้าครับบัดนี้เฮาเอาน้ำออกก่อนครับ อ่าเป่าเสร็จประกอบเลยครับบัดนี้แสดงว่าโอเคเครื่องใส่ได้อ่าโอเคผ่าน เอากะประกอบตัวนี้ก็กรองอากาศครับ ประกอบกรองอากาศเขาครับ แถวทางบ้านผมนี่ครับเขาเฮ็ดนาปังหลายครับเฮ็ดนาปังตัวนี้ก็เป็นเครื่องทุ่นแฮงครับ เนี่ยเอาไปทาบ้านเขาครับบ้านปุ๋ยก็ดีครับบ้านเขาก็ดีครับ ก็เลยประหยัดคนงานครับ อ่า อ่าโอเคได้ครับ ประกอบแล้วเรียบร้อยถอดเอาถอดหัวเทียนออกกันครับปึ๊บ ต้องถอดหัวเทียนออกครับก่อนที่ใส่ฟิล์มได้ เพื่อความสวยงาม ครับตัวนี้ถอดออกครับ ปึ๊บ อันนี้มันจะมีกันความร้อนครับ ถามว่ากันความร้อนมันดีจังไดครับคือคือว่ามันสิ เฮ็ดให้ความร้อนบ่ขึ้นข้างบนหลายครับ อาจจะ ตามบ่อ่าโอเค ดูทางนี้ครับ นี่ครับกันความร้อนครับกันข้างบนครับ กะกันช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ ถูกออกแบบมากครับ ครับพันหกเหลี่ยมครับ เสร็จครับ อันนี้คือ อันนี้คือเฟรมมันครับเปิดเฟรม ครับเอิ้นมอกันเอิ้นอีกซาหนึ่งก็คือนะ อ่าพลาสติกครอบเครื่องไว้ครับกันความร้อน เราก็ประกอบกันเลยครับ ตัวนี้เป็นน็อตไขควงแจกครับ กันเลยครับ ตัวนี้มันเป็นน็อตเกี่ยวปล่อยครับกันตึงมือพ่อครับ ตึงมือไม่ต้องเน้นไม่ต้อง ขันเอาขันแน่นแห้งไรครับมันจะหวานครับ น็อตทั้งเบิดมันจะมีอยู่สี่ตัวครับข้างล่างตัวหนึ่งครับ เสร็จแล้วครับประกอบหัวเทียนครับ พอประกอบหัวเทียนแล้วเราก็ลองสตาร์ทเครื่องครับลองเร่งเบิ่ง ครับ ว่ามันผ่านบ่ โอเคไหม ผ่าน พร้อมส่งลูกค้า ใส่หัวเทียนใส่ แล้วก็ท่ออ่า เร่งคันเร่งจักหน่อยครับอ่าจักอ่าเร่งจักสองครับดึงครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับผ่าน ครับผม
มันนั่น มันเป็นหยังมันลูกสูบติดมันเป็นหยังจอดไว้ซื่อมันก็สิติดได้
ผมเสร็จเรียบร้อยครับ ยี่ห้อ เครื่องพ่นหว่านปุ๋ยกะ ทอร์นาโดครับ อ่าครับผม คลิปนี้ก็ให้ความรู้ครับบ่มากก็น้อยครับ เป็นแนวทาง ให้ คนกำลังอยากเรียนรู้ วิธีการซ่อมบำรุงเครื่องหว่านข้าวหรือหว่านปุ๋ย ครับ ถ้าคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด กระดิ่งเพื่อ ได้แจ้งเตือนใหม่ๆของคลิปครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆครับ การถอดประกอบการซ่อมครับ ของ อ่าทุกอย่างครับ คลิปนี้ก็เป็นเครื่องหว่านปุ๋ยครับ อาจคลิปหน้าอาจจะเป็น เลื่อยหรือว่าเป็นเครื่องพ่นยา หรืออาจจะเป็น หลายๆอย่างครับที่ผมรับสอนหรือว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ ครับผมคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ